สวัสดีค่ะ มาเรียนคณิตศาสตร์กับครูรัตนาภรณ์กันนะคะ วันนี้ให้นักเรียนหยิบแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์เล่ม 2 ขึ้นมาเลยค่ะ แล้วก็พร้อมกับหยิบหนังสือขึ้นมาเลยนะคะ หนังสือของเราก็จะเล่มสีขาวนะคะ หยิบขึ้นมาเลยค่ะ นักเรียนหยิบหนังสือเสร็จแล้ววันนี้เราจะมาเรียนเรื่องเวลากันนะคะเอาถ้าเกิดนักเรียนคนไหนที่ยังไม่ได้หยิบหนังสือนะคะ ก็ดูกับคุณครูเลยนะคะ ในจอนี้เลยค่ะ แต่ถ้าเกิดใครหยิบมาแล้วก็ให้เปิดหน้า 123 ในหนังสือนะคะ โอเคค่ะ นักเรียนมาดูนะคะ ข้อที่ 2 การเปรียบเทียบระยะเวลาโดยใช้ความสัมพันธ์ระหว่างหน่วยเวลา เวลามีหน่วยเป็นวินาที นาที ชั่วโมง วัน สัปดาห์ เดือน และปี ซึ่งหน่วยของเวลามีความสัมพันธ์กันดังนี้นักเรียนคะ เขาบอกว่า 60 วินาทีเท่ากับ 1 นาที 60 นาทีเท่ากับ 1 ชั่วโมง 24 ชั่วโมงเท่ากับ 1 วัน 7 วันเท่ากับ 1 สัปดาห์ 30 วันเท่ากับ 1 เดือนนะคะ โอเคค่ะ นักเรียนก็เคยท่องมาแล้วนะคะ ตั้งแต่น่าจะเป็นป.2 ป.3 ท่องมาแล้ว ทีนี้เขาบอกว่า 52 สัปดาห์ 12 เดือน 365 วันเท่ากับ 1 ปีนะคะ โอเคค่ะ เป็นจำนวนวันใน 1 เดือนหรือจำนวนวันใน 1 ปีที่ใช้ในการคำนวณ โอเค ที่นักเรียนที่เขาเขียนแบบนี้นะ เพราะว่าอะไรรู้ป่ะ เพราะว่า 1 ปีเนี่ยมี 365 วันหรือ 366 วันใช่ไหมคะ แต่ว่าเวลาเขาใช้ในการคำนวณเขาจะใช้ 365 วันค่ะ ส่วน 1 เดือนเนี่ยมีทั้ง 28 วัน 29 วัน 30 วัน 31 วัน แต่เวลาที่เราใช้ในการคำนวณเขาจะใช้ 30 วันนะคะ โอเคค่ะ ทีนี้นักเรียนไปดู หน้าต่อไปก็คือหน้า 124 นะคะ พิจารณาสถานการณ์ต่อไปนี้ แม่ใช้เวลาทำอาหาร 35 นาที แม่ใช้เวลาอ่านหนังสือ 1 ชั่วโมง นักเรียนทราบหรือไม่ว่าแม่ใช้เวลาทำกิจกรรมใดมากกว่าจากความสัมพันธ์ของหน่วยเวลานะคะ เขาบอกว่า 1 ชั่วโมงเท่ากับ 60 นาที แสดงว่าแม่ใช้เวลาในการอ่านหนังสือ 60 นาที ซึ่ง 60 นาทีมากกว่า 35 นาที นักเรียนสังเกตไหมว่า อันนี้เป็นหน่วยชั่วโมง อันนี้เป็นหน่วยนาที เมื่อเขาจะเปรียบเทียบกัน เขาจะต้องทำให้หน่วยมันเหมือนกันซะก่อน จึงจะเปรียบเทียบกันได้ 1 ชั่วโมงก็คือ 60 นาที นะ ซึ่ง 60 นาทีเนี่ยมีค่ามากกว่า 35 นาทีนะคะ ดังนั้นแม่ใช้เวลาอ่านหนังสือมากกว่าทำอาหารนะคะ อันนี้เป็นตัวอย่างอะข้างล่าง ตัวอย่างที่ 1 เปรียบเทียบระยะเวลาต่อไปนี้โดยใช้คำว่ามากกว่าหรือน้อยกว่า ข้อที่ 1 1 ชั่วโมง 45 นาทีกับ 120 นาที นะคะ ว่ามันเป็นยังไงกันใช่ไหมเขาบอกว่าจาก 1 ชั่วโมงเท่ากับ 60 นาที 1 ชั่วโมง 45 นาทีก็คือ 60 บวก 45 เท่ากับ 105 นักเรียนสังเกตนะ เราต้องทำหน่วยให้มันเหมือนกันซะก่อน เราถึงจะสามารถเปรียบเทียบกันได้ใช่ไหมเนี่ย เพราะฉะนั้น 1 ชั่วโมง 45 นาทีเนี่ยก็จะมีค่าเท่ากับ 105 นาทีใช่ไหม นะเพราะฉะนั้น 1 ชั่วโมง 45 นาทีน้อยกว่า 120 นาทีนั่นเอง ต่อไปตัวอย่างที่ 2 นะ 1 เดือนครึ่งเท่ากับ 40 วันกับ 40 วันนะคะ 1 เดือนเนี่ยเท่ากับ 30 วันใช่ไหม ครึ่งเดือนเท่ากับ 15 วัน 30 วันกับ 15 ก็คือ 45 วันใช่ไหมคะ ตรงนี้ 45 วัน เห็นไหมคะนักเรียนเราต้องทำหน่วยให้เท่ากันเสียก่อนนะ 45 วันมากกว่า 40 วัน หรือว่า 1 เดือนครึ่งมากกว่า 40 วันนั่นเองนะคะ 15 วันกับ 2 สัปดาห์ค่ะนักเรียน เราก็จะต้องทำหน่วยให้มันเหมือนกันถึงจะเปรียบเทียบกันได้ 1 สัปดาห์เท่ากับ 7 วัน 2 สัปดาห์เท่ากับ 14 วันค่ะ ตรงนี้ 14 วัน นะ เพราะฉะนั้น 15 วัน มากกว่า 14 วัน หรือว่ามากกว่า 2 สัปดาห์นั่นเอง เห็นไหมคะ อันนี้คือการเปรียบเทียบไม่ยากนะคะต่อไปนักเรียนไปเปิด หนังสือแบบฝึกหัดนะคะ แล้วก็เปิดไปที่หน้า 120 ค่ะ เปิดไปแล้วเรามาดู ในหน้า 120 มีทั้งหมด 120 ข้อนะ คนไหนที่เรียนในสคูลไบนะคะ นักเรียนก็ทำก่อนก็แล้วกันนะคะ ส่วนคนที่เรียนออนไลน์เดี๋ยวคุณครูจะจับเวลาให้นะคะ แล้วเราก็มาเฉลย อันนี้สมมุติว่านักเรียนทำเสร็จเรียบร้อยแล้วคุณครูก็จะมาเฉลยให้นักเรียนนะคะ ข้อที่ 2 นะคะ เปรียบเทียบระยะเวลาโดยใช้ความสัมพันธ์ระหว่างหน่วยเวลาข้อที่ 1 เปรียบเทียบระยะเวลาต่อไปนี้โดยใช้คำว่ามากกว่า หรือน้อยกว่าค่ะ ข้อแรกเลยค่ะ 170 วินาที กับ 13 นาทีนักเรียนต้องทำหน่วยให้เท่ากันนะคะข้อนี้เดี๋ยวเราจะทำหน่วยนาทีให้เป็นวินาที60 วินาทีเท่ากับ 1 นาที เพราะฉะนั้นนักเรียนเอา 60 คูณ 13 หรือ 13 คูณ 60 นะ ใส่ 0 ค่ะ 6 3 18 ใส่ 8 ทด 1 ค่ะ 6 1 6 ทดอีก 1 เป็น 7 ตรงนี้จะได้ 780 วินาทีใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้แน่นอนนักเรียนต้องใส่คำว่ามากกว่าค่ะ เขียนสวยๆนะคะ โอเคค่ะ ต่อไปไปที่ข้อที่ 2 กันนะคะ 16 นาที 38 วินาที กับ 1,009 วินาทีนักเรียนเราต้องทำหน่วยข้างซ้ายมือให้มันเป็นวินาทีก่อน จริงๆแล้วนักเรียนจะทำข้างไหนก็ได้นะคะ แต่เดี๋ยวคุณครูจะทำข้าง 16 นาที 38 วินะคะ 16 คูณ 60 เพราะว่า 1 นาทีเท่ากับ 60 วินาทีค่ะ 0 6 6 3 6 ใส่ 6 ทด 3 6 1 6 ทดอีก 3 เป็น 9 960 บวกกับอีก 3 8 8 9 9 ข้างนี้จะได้ 900 เขียนไว้นี่98 วินาที เพราะฉะนั้น 998 วินาทีเป็นยังไงกว่า 1,009 วินาทีคะก็น้อยกว่า เวลาทำนักเรียนต้องคิดนะคะ ต่อไปข้อที่ 3 1,471 นาทีเท่ากับกี่ชั่วโมง อ่ะ เดี๋ยวเราทำหน่วยชั่วโมงให้เป็นนาทีก่อน 1 ชั่วโมงเท่ากับ 60 นาที 19 คูณ 60 ที่คุณครูเลือกเอาไปคูณ 60 เพราะว่ามันมีศูนย์มันคูณง่าย 69 เท่าไหร่คะ 96 เท่าไหร่คะ 9 คูณ 6 หรือว่า 6 คูณ 9 นะคะ ได้ 54 ค่ะ ใส่ 4 ทด 5 6 1 6 ทดอีก 5 เป็น 11 ได้ 1,140 นาทีนะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ 1,471 นาทีก็ต้องมากกว่า โอเคค่ะ เสร็จไปแล้ว 3 ข้อนะคะ ต่อไปนักเรียนไปดูข้อต่อไปเลยนะคะ ข้อที่ 4 นะคะ ข้อที่ 4 3 ชั่วโมงครึ่ง กับ 220 นาที 1 ชั่วโมงเท่ากับ 60 นาที แล้ว 3 ชั่วโมงล่ะคะ 60 คูณ 3 300 3 68 แล้วครึ่งหนึ่ง 3 ชั่วโมง 3 ชั่วโมงเท่ากับ 180 อีกครึ่งชั่วโมงก็คืออีก 30 นาที 0 8บวก3เป็น 11 ทด 1 210 210 นาทีค่ะ อ้าว 210 นาทีเป็นยังไงคะ ก็ต้องน้อยกว่าใช่ไหมคะ นักเรียนต้องทำแบบนี้นะคะ ไม่ใช่ใส่มั่วนะคะ ต่อไปข้อที่ 5 6 ชั่วโมง 17 นาที กับ 357 นาที อ้าว 6 ชั่วโมง 60 เดี๋ยวเราจะทำ 60 คูณ 6 6 0 0 6 6 3 6 บวกอีก 17 7 7 3 377 อ่ะ ครูขอเขียนไปข้างหน้านะ 377 นาที 377 นาทีนะคะ อ่ะ เป็นยังไงกว่าก็ต้องมากกว่าค่ะ ต่อไปข้อที่ 6 ค่ะ 4 วัน 19 ชั่วโมง 4 วัน 19 ชั่วโมง เป็นกี่ชั่วโมงนะคะ 1 วันมี 1 วันเท่ากับ 24 ชั่วโมงใช่ไหม 4 วันก็ 24 คูณ 4 4 4 16 ใส่ 6 ทด 1 4 2 8 ทดอีก 1 เป็น 9 แล้วก็บวกด้วย 19 ค่ะ ได้ 5 ได้ 1 9 10 11 ได้ 115 ชั่วโมง เพราะ 1 วันเท่ากับ 24 ชั่วโมง 125 ชั่วโมงเป็นยังไงกว่า 125 น้อยกว่า อ้าว ผ่านไปแล้ว 6 ข้อนะคะต่อไปนะคะ ไปข้อที่ 7 กันเลยค่ะ ข้อที่ 7 นะคะ 247 วัน กับ 36 สัปดาห์ นักเรียน 1 สัปดาห์มี 7 วันใช่ไหม เอา 36 เลยค่ะ คูณ 7 นักเรียนทำข้างไหนก็ได้นะ 7 6 42 ใส่ 2 ทด 4 7 3 21 ทดอีก 4 เป็น 7 3 21 ทดอีก 4 เป็น 25 ค่ะ 36 สัปดาห์เท่ากับ 252 วัน เพราะฉะนั้นข้อนี้ 36 สัปดาห์คูณด้วยเท่าไหร่ คูณด้วย 7 ใช่ไหม 36 สัปดาห์คูณด้วย 7 เพราะ 1 สัปดาห์มี 7 วัน 36 คูณด้วย 7 ก็ได้ 252 เพราะฉะนั้น 247 วันน้อยกว่าค่ะ เขียนสวยๆนะคะ ข้อที่ 8 ค่ะ 18 สัปดาห์ 2 วันกับ 123 วัน 18 สัปดาห์ 1 สัปดาห์มี 7 วันเหมือนเดิมค่ะ 18 คูณ 7 7 8 เท่าไหร่คะ 7 7 49 7 8 50 เท่าไหร่ 7 7 คูณ 8 56 ใส่ 6 ทด 5 7 1 7 ทดอีก 5 เป็น 12 ค่ะ เสร็จแล้วบวกด้วย 2 ค่ะ 8 2 1 128 วันค่ะ128 วันเป็นยังไงกว่า 123 คะ ข้อนี้มากกว่าค่ะ ต่อไปข้อที่ 9 ค่ะ 2,460 วันกับ 83 เดือน นักเรียนคะ 1 เดือนมีกี่วันคะ 1 เดือน ถ้าตามที่เราใช้คำนวณ 1 เดือนจะต้องมี 30 วันค่ะ 83 คูณ 30 นะคะ ได้ 0 ค่ะ 3 3 9 3 4 3 8 24 ค่ะ มันก็จะได้เท่ากับ 2,490 วันนะ 2,460 น้อยกว่า เสร็จเรียบร้อยนะคะต่อไปค่ะ ไปดูข้อที่ 10 กันเลยนะคะ ข้อที่ 10 814 เดือนกับ 67 ปีค่ะ 1 ปีมีกี่เดือนคะนักเรียน 1 ปีมี 12 เดือน เอา 67 คูณ 12 ค่ะ อันนี้คูณเยอะไม่ได้ เพราะไม่ใช่เลข 0 2 7 14 ใส่ 4 ทด 1 2 6 12 ทด 1 เป็น 13 7 1 7 1 6 6 บวกกันได้ 4 ได้ 10 4 0 ทด 1 6 7 8 ได้ 804 เดือน 814 มากกว่า มากกว่า 804 เดือนนะคะต่อไปข้อที่ 11 12 ปี 8 เดือน 12 ปี 8 เดือนกับ 154 เดือน นักเรียนเอา 12 คูณกันเลยค่ะ 12 ปีคูณกับ 12 12 เป็นเท่าไหร่คะนักเรียน 144 ใช่ไหมเอาใหม่ 2 2 4 2 1 2 2 1 2เอ้ยโทษที1 2 2 1 1 1 4 4 1 โอเคค่ะ บวกอีก 8 12 ปีเท่ากับ 144 เดือน บวกกับอีก 8 เดือน ใส่ 2 ทด 1 ใส่ 5 ใส่ 1 152 เดือนค่ะ 152 เดือนน้อยกว่า 154 เดือน ต่อไปข้อที่ 3 ข้อที่ 12 นะคะ 3 ปี 50 วัน กับ 1,039 วัน ถ้าหลักการที่ใช้คำนวณ 1 ปีเท่ากับ 365 วัน 365 คูณ 3 ค่ะ 3 5 15 ใส่ 5 ทด 1 3 6 18 ทดอีก 1 เป็น 19 ใส่ 9 ทด 1 3 3 9 ทดอีก 1 เป็น 10 ค่ะ บวกอีก 50 นะคะ 5 ค่ะ 9 บวก 5 เป็น 14 ค่ะ 9 บวก 5 เป็น 14 ใส่ 4 ทด 1 ค่ะ 0 1 1 ค่ะ ชัก 1 ลงมา 1,145 วันค่ะ 1,145 วัน นักเรียนคะ 1,145 วันเป็นยังไงกว่าคะนักเรียน เราก็ต้องตอบว่ามากกว่าใช่ไหมคะ โอเคค่ะ ไปแล้ว 12 ข้อนะคะ เหลืออีก 3 ข้อมาดูกันเลยนะคะ ข้อที่ 13 2,384 วันกับ 6 ปี นักเรียน ถ้าเราใช้ 2,000 ถ้าเราทำที่ 2,384 เนี่ย เราจะใช้วิธีการหาร เนาะ เราจะใช้ 2,384 ตั้งหารด้วย 365 เพราะฉะนั้นเราไปใช้คูณดีกว่า 1 ปีเท่ากับ 365 วัน คูณด้วย 6 เลย 6 5 30 ใส่ 0 ทด 3 6 6 3 6 3 6 เป็น 39 ใส่ 9 ทด 3 6 3 18 21 ค่ะ ได้ 2,000 เขียนตรงนี้ค่ะ 6 ปีเท่ากับ 2,190 วัน เป็นยังไงคะนักเรียน น้อย ข้างนี้น้อย ข้างนี้ต้องบอกว่ามากกว่า โอเคค่ะ มากกว่านะคะ ต่อไปข้อที่ 14 4 ปี 9 สัปดาห์ 4 ปี 9 สัปดาห์ กับ 237 สัปดาห์ นักเรียนคะ 1 ปีเท่ากับกี่สัปดาห์ 1 ปีเท่ากับไปย้อนดู 1 ปีใช่ 52 ไหมไปย้อนดูนะคะ1 ปีเท่ากับ 52 ใช่ไหมคะ โอเคค่ะ กลับไปนะคะ 1 ปีเท่ากับ52สัปดาห์นักเรียนก็เอา52ค่ะคูณด้วย4 4 2 8 4 5 20บวกกับอีก9 8บวก9เป็น17 4 7ทด1ได้1ได้2นักเรียนคะ217สัปดาห์ตรงเนี้ย เวลาเราทำนะเราต้องรู้ด้วยนะที่มาที่ไปนะคะเพราะฉะนั้นข้อนี้ใส่น้อยกว่า ข้อที่15ค่ะ 1,768 สัปดาห์กับ35ปีนักเรียนก็เอา35ปีไปทำให้เป็นสัปดาห์โดยการเอาไปคูณกับ52ค่ะ35คูณ52 2 50ใส่0ทด1 2 3 6ทด1เป็น7ต่อไปนะคะ5 5 25ใส่5ทด2ค่ะ5 3 15 16 17ค่ะ เอามาบวกค่ะ0 7บวก5ได้12ใส่2ทด1ค่ะ7แล้ว8ค่ะชัก1ลงมาค่ะตรงนี้ได้1,820สัปดาห์นะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้นักเรียนคะนักเรียนแน่นอนเลยค่ะนักเรียนตอบคำว่า น้อยกว่านะคะเสร็จไปแล้ว15ข้อนักเรียนทำถูกหมดทุกข้อไหมคะคุณครูก็หวังว่านักเรียนคงทำได้มากกว่า10ข้อนะคะโอเคค่ะคุณครูก็ขอให้นักเรียนโชคดีนะคะสวัสดีค่ะ